สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ จิตไม่เคยเหมือนเดิม นะถ้าฟังดูแล้วเนี่ยใช่ไหมมันดูไม่ดีเลยนะ คือจิตไม่เคยเหมือนเดิมเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องการให้มันเหมือนเดิมใช่ไหมรักไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือต้องการให้มันเหมือนเดิมอยู่ตลอดนะให้มันมีความมั่นคงถาวรนี่คือความรู้สึกของมนุษย์เราส่วนใหญ่นะจะต้องการให้อาชีพการงานมั่นคงถาวรให้ทรัพย์สินเงินทองมั่นคงถาวรนะให้สุขภาพร่างกายมั่นคงถาวร ไม่ความรู้สึกแบบนี้แหละครับมันก็จะทำให้เรานะ บางทีไม่ค่อยชอบฟังนะในเรื่องของความไม่มั่นคงถาวร ในเรื่องของความเสื่อมนะความ หมดไปอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นหลายคนนะที่เป็นปุถุชน นะที่ ไม่ค่อยอยากจะฟังนะคำสอนในพุทธศาสนา เพราะว่าพอได้ยินคำว่า เปลี่ยนแปลงนะได้ยินคำว่าไม่มีอะไรจีรัง มั่นคงเนี่ยนะ ก็รู้สึกว่า มันขัดกับนะความรู้สึกความปรารถนาของตนเองในใจลึกๆที่ตัวเองเนี่ยต้องการมีความมั่นคง ในเรื่องอาชีพการงานในตำแหน่งในทรัพย์สินเงินทองในครอบครัว ในสุขภาพนะพูดง่ายๆคือโลกใบนี้นะคนส่วนใหญ่ก็จะ มีความปรารถนาอย่างเงี้ย นะซึ่งก็คือ จะพยายามปฏิเสธนะความจริงนะของกฎไตรลักษณ์นั่นเอง มันเลยทำให้หลายคนเนี่ยไม่อยากหันเข้าหาศาสนา นะเพราะคิดว่า ศาสนาสอนให้คนเราเนี่ยเหมือนกับปลงอ่ะ นะปล่อยวาง ทำให้ไม่เจริญก้าวหน้านะ จนกว่านะมันจะมีเหตุมีปัจจัยนะมีเรื่องราวที่ทำให้บุคคลนั้นนะไปเผชิญกับ สิ่งที่ตัวเองครั้งหนึ่งนะเคยคิดว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีแล้วเนี่ยมันจะมั่นคง มันจะยั่งยืนเนี่ยถาวรเนี่ย แล้วประสบพบความจริงว่า มันบังคับไม่ได้ นะความเป็นไตรลักษณ์นะความเป็นอนัตตามันบังคับไม่ได้ บางทีเราทำทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยนะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าประหนึ่งว่านะอุดรูรั่วนะรูโหว่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยนะเพื่อให้เกิดความมั่นคง ยั่งยืนอะไรเงี้ย แต่มันก็มีเหตุที่เราควบคุมไม่ได้ นะมันจะมีเหตุมาทำให้ สิ่งที่เราคิดว่าเราควบคุมได้เนี่ยนะมันเกิดความรู้สึกสั่นคลอน นะแล้วทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มนะที่จะมาสนใจฟังคำสอนในพุทธศาสนา โดยเฉพาะเมื่อเวลาผ่านไปนะจากวัยเด็กนะไปสู่วัยรุ่นนะไปสู่วัยทำงาน นะมันจนถึงวัยผู้ใหญ่เกษียณเนี่ยพอผ่านโลกมาเยอะเนี่ยก็จะเข้าใจ นะในคำสอนพระพุทธเจ้านะครับสนใจคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้นซึ่งต่างจากบางทีเด็กๆนะวัยรุ่นเนี่ยนะเขายังมีความใฝ่ฝันมีความปรารถนา ต้องการสร้างความรุ่งเรืองในชีวิตนะยังมีความปรารถนานะที่ต้องการ อะไรอะสวยหล่อเด่นดังนะยังมีความอยากนะเหล่านี้อยู่เยอะ นะเขาก็เลยไม่อยากจะฟังนะเรื่องของความไม่เที่ยงนะความไม่จีรัง นะหรือแม้แต่เรื่องของความตายมรณะ นะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ถึงวัยเขานะถ้าเรามองอย่าง คนที่ผ่านโลกมาก่อนนะก็อาจจะยังไม่ถึงวัยเขานะครับ แต่ความจริงก็คือความจริงนะความจริงก็คือความจริง ความจริงอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือเปล่า นะแต่ลอง ย้อนดูที่จิตใจตนเองก็ได้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิตใจตนเองเนี่ยนะ จิตมนุษย์เนี่ยนะ มันไม่เคยเหมือนเดิมนะ เขาว่าเหมือนเดิมเนี่ยจริงๆไม่ต้องไปพูดถึงว่าอ๋อ5ปีที่แล้ว10ปีที่แล้ว นะโอ้ยตอนนั้นเนี่ยนะผมเป็นวัยรุ่นนะตอนนี้มาผ่านมา10ปี20ปีตอนนี้ผมเป็นวัยกลางคน เพราะนั้นจิตผมก็ไม่เหมือนเดิม นะ ความคิดผมก็ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าประสบการณ์ บางคนก็บอกอ้าวอันนี้ก็ถูกนี่จิตไม่เคยเหมือนเดิม นะแต่ว่าเราพูดถึงระยะเวลายาวนานตั้ง5ปี10ปี20ปี30ปีเนี่ย จริงๆแล้วจิตเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ ที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะว่ามันเกิดแล้วก็ดับ นะถ้าใครเจริญสติปัฏฐาน4เป็นเนี่ย เราเห็นจิต จิตเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะ มันไม่เคยหยุดนิ่ง นะจิตมันแสดงความเป็นไตรลักษณ์ของมันนะ เกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดขึ้นแล้วก็ดับต่อเนื่อง นั่นแหละถ้าเกิดใครเจริญสติปัฏฐาน4เป็นจะเห็น ไหนความรู้สึกของเราอะ สุขทุกข์เฉยๆมันเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมานะ แล้วก็เดี๋ยวเกิดเป็นจิตดีจิตร้ายนะเดี๋ยวมีสิ่งที่เป็นกุศลผสมมันบ้างเดี๋ยวสิ่งที่เป็นอกุศลผสมมันบ้าง นะสิ่งที่เป็นธรรมกลางๆผสมมันบ้าง มันก็จะเกิดดับอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย ความหมายจริงๆก็คือว่าจิต เนี่ยไม่เคยเหมือนเดิมเลยนะ แม้แต่ ละเสี้ยววินาทีก็ไม่เหมือนเดิม แต่ที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเดิมนะหรือไม่เปลี่ยนแปลงจิตวันนี้ก็คือจิตวันนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเพราะเราไม่เห็นจิตเกิดแล้วก็ดับเราไม่เห็นจิตมีความเป็นไตรลักษณ์นั่นเอง ถ้าเกิดใครที่สามารถนะครับมองเห็นจิตนะเปลี่ยนแปลงมีความเป็นไตรลักษณ์ในระหว่าง นะวินาทีต่อวินาที นะในหนึ่งวันเนี่ยจิตเราเปลี่ยนแปลงไม่รู้เป็นกี่พันกี่หมื่นนะจิตไปแล้ว นะบุคคลผู้นั้นแหละ นะก็จะยอมรับนะว่านั่นแหละ นะสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ นะมันไม่มีอะไรจีรัง นะมันไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร นะถ้าใครสามารถที่จะเจริญสติปัฏฐาน4แล้วเห็นจิตนะเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ นะเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ จิตดีเกิดเดี๋ยวจิตร้ายเกิด เดี๋ยวดับไปเดี๋ยวจิตดีเกิดจิตร้ายเกิดเปลี่ยนวนเวียนอย่างเงี้ย เดี๋ยวกุศล นะ เข้าผสมจิตเดี๋ยวอกุศลเข้าผสมจิต เปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะ ทุกวินาทีเลยนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปขณะที่ผมพูดเนี่ยส่ายหัวอยู่อย่างเงี้ยจิตก็เปลี่ยนแปลงนะจิตเปลี่ยนแปลงไปเห็นว่า เนี่ยอาการกายเนี่ยนะมันก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงนะตัวจิตที่ไปรู้ก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงนะไปพร้อมกับไอ้สติที่รู้การเคลื่อนไหวกายเนี่ย ตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าจิตไม่เคยเหมือนเดิมเลย มันใครคิดว่าเฮ้ย จิต นะครับคงทนถาวรเหมือนเดิมเนี่ย นะเรากำลังพูดถึงว่า ยามที่เราตายนะหรือว่ามรณาไปจากโลกเนี่ย นะคำถามคือจิตเราเคลื่อนไปเกิด นะในชาติหน้านะหลังจากที่ร่างกายเราแตกดับแล้วจิตเราเคลื่อนไปเกิดในชาติหน้า โดยที่ถ้ายังมีเชื้ออยู่นะเรายังไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยจิตเนี่ยเคลื่อนไปเกิดชาติหน้า อันนี้ตามหลักพุทธศาสนานะจริง แต่ไม่ใช่จิตดวงเดิมคำว่าไม่ใช่จิตดวงเดิมคือจริงๆแล้วจิตเราอ่ะมันเกิดดับตลอดเวลาเลยขณะที่พูดอย่างเงี้ยมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับ เพราะฉะนั้นชีวิตมนุษย์เราเนี่ยนะเวลาร่างกายแตกดับเนี่ย นะก็เรียกว่าจิต นะครับดวงสุดท้ายเนี่ยที่มันเกิดดับเกิดดับนะจิตดวงสุดท้ายเรียกว่า จุติจิตนะจุติจิตเนี่ยดับลงนะพร้อมกับไอ้กายเราที่แตกอ่ะนะกายขันธ์ห้าเนี่ยที่เรียกว่าแตกดับเนี่ย ก็คือจุติจิตเนี่ย นะเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงเนี่ย ก็จะเกิดปฏิสนธิวิญญาณจิตเนี่ยเกิดต่อกันเลย นะเห็นไหมแต่ว่า มันเป็นการเปลี่ยนภพชาติ นะแต่จิตอ่ะมันก็เกิดดับไปด้วย เราจะเรียกว่าเป็นจิตดวงเดิมที่ไปเกิดดับมันก็เรียกว่าไม่ถูก ลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่เราต้องบอกว่าจิตที่ยังไม่สิ้นเชื้อ กิเลส ยังไม่สิ้นตัณหายังไม่สิ้นอวิชชาเนี่ยไอ้จิตที่เกิดดับเกิดดับเนี่ยนะมันก็จะ ส่งต่อนะการดับนะของชาตินี้ไปสู่การเกิดของชาติหน้านะไปสู่ในภพภูมิใหม่ข้างหน้า เป็นสัตว์บุคคลขึ้นมาใหม่ได้นั่นเอง นะดังนั้นเล่าสู่กันฟังนะ จิตไม่เคยเหมือนเดิมแม้แต่ในชาติปัจจุบันเนี่ยนะที่เรานั่งอยู่เนี่ยทุกวินาทีมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นะมันไม่เคยเหมือนเดิมนะ รวมถึงเวลาเรามรณาร่างกายเราแตกดับ จากชาตินี้ จิตนะเรียกว่าจุติจิตก็คือจิตนะที่ตายนั่นแหละนะเกิดขึ้นแล้วก็ดับลง พอดับลงปุ๊บปฏิสนธิวิญญาณจิตเกิดต่อเนื่องเนื่องจากว่าเรายังมีเชื้อที่จะไปเกิดคือเรายังไม่สิ้นอวิชชาเราไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ย นะมันก็จะเกิดต่อเนื่องในภพชาติต่อไป นะต่อเนื่องกันเลย แต่จะเห็นไหมครับว่าจิตมันเกิดดับจิตมันเกิดดับมันไม่ใช่จิตดวงเดิม นะไปเกิดลักษณะแบบนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิแต่เป็นจิตดวงใหม่ที่สืบต่อนะจากจิตเก่าที่ดับไป ไปเกิด ก็เรียกว่ามันสืบต่อ นะภพชาตินั่นเอง ในการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฟังไว้แล้วกันนะส่วนจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การฟังผมแล้วเชื่อหรือไม่เชื่อแต่เป็นการที่ท่าน ไปเฝ้าดูจิตใจตัวเอง นะเจริญสติปัฏฐานสี่สติในกายเวทนาจิตธรรมแล้วไปเฝ้าดูมัน แล้วใครที่เห็นนะว่าจิตเนี่ยไม่เคยเหมือนเดิมนะมันเกิดดับต่อเวลาเนี่ย นะไม่ใช่ท่านรู้สึกว่ามันแย่นะ แต่ท่านรู้สึกว่านั่นแหละ คำสอนพุทธเจ้าเนี่ย ถูกต้อง นะว่า ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะนะมันก็มีความเป็นไตรลักษณ์ นะจิตก็จะปล่อยวาง นะจิตก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ ในของสมมุติอ่ะมากเกินไปนะเพราะว่าเราจะรู้เลยว่าจิตเนี่ยนะครับแม้แต่ตัวมันเองนะก็บังคับให้มันไม่เกิดไม่ดับไม่ได้นะมันเกิดแล้วก็ดับเป็นไปตามอำนาจของกฎไตรลักษณ์นะเพียงแต่ว่าเราสามารถจะ พัฒนาจิตเรา นะให้มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะ พัฒนาจิตเราให้มันละบาปแล้วก็สั่งสมบุญกุศล นะแล้วก็ทำให้มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะเป็นจิตที่บริสุทธิ์ก็คือทำให้มันเกิดการวิวัฒน์นะไปสู่โลกุตระจิต8นั่นเองนะในขณะที่ ท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ยนะก็จะเป็นจิตที่ฉลาดนะเป็นจิตที่จะปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานนะท่องเที่ยวในสุคติภพสุคติภูมิ นะจนเรียกว่าย่นย่อภพชาติเรื่อยๆนะเพื่อไปถึงที่สุด นะครับก็คือการถึงพระนิพพานนั่นเองนะเล่าไว้ให้เป็น ความรู้นะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติต้องไปปฏิบัตินะจนรู้เห็นเองจะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ